สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Honda City นะฮะ 12 นิ้วตู้แบนพาสครับ เริ่มที่ด้านหลังกันเลยนะครับ แผงกระบะฝาท้ายนะครับ 66664444 ฮะ หุ้มหนังสีชมพูตัดด้วยไฟไอซ์บลูฮะ ตู้ 12 นิ้วนะฮะ Power Amp 3 ตัวฮะ ซ้ายขวาเป็น Power Amp 4 Channel นะฮะ ตัวนี้ขับฝาท้ายทั้งเซ็ตนะครับ 4 Channel VR Pro ฮะ 419 ครับผม เช่นกันครับ 419 ตัวนี้ 4 Channel ขับประตูหน้านะฮะ ซ้ายขวาครับ ส่วน power ตรงยางอะไหล่นะครับ เป็น power ตัวใหญ่ฮะขับซับ 12 นิ้ว สำรองไฟด้วยคาปา 1 ล้านไมโครฮะ ไฟล้นๆเลยนะฮะ 14 นะฮะ เสื้อคลุมหนังเป็นชมพูขาวนะครับ เล่นไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ มาดูที่ประตูหน้าครับ 6644 ฮะ แผงประตูชมพูขาวฮะ อันนี้เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ฮะ คันนี้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะลงในที่เดิมนะฮะเป็นไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ 85D23 นะครับ ทำฐานแบตใหม่พร้อมกับทำอะคริลิกยึดแบตนะครับ เพิ่มความมั่นคงแน่นหนาพร้อมกับการเข้าฟิวส์นะฮะแบบมืออาชีพนะฮะเก็บสายเรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะ ชุดนี้คนถามมันเข้ามาเยอะจริงๆฮะ วันนี้เรามาถ่ายข้างนอกเนื่องจากว่าภายในร้านนะครับเรามีงานติดตั้งเครื่องเสียงนะครับทั้ง2คันเลยนะฮะ ทั้ง Toyota Vigo ที่มาจากจังหวัดพิจิตรนะฮะแล้วก็ Revo ที่มาจากร้อยเอ็ดเลยนะฮะ ตอนนี้เราทำการเจาะเบาะนะฮะ ให้เบสออกมาภายในห้องโดยสารนะครับ พร้อมกับ ใส่ตะแกรงนะครับ พร้อมกับมีหมอนปิดอีกใบหนึ่งนะฮะไว้ปิดช่องนี้ได้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ใช้รถเก๋งอยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับสไตล์นี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้นะครับสำหรับคันนี้ยังเอายางอะไหล่ออกได้ปกตินะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่น้องทุกท่าน FC ทุกคนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ